ผัดถั่วแขก น้ำตาล 1 ช้อนนะครับ รสดี 1 ช้อนเหมือนกัน ชูรส 1 ช้อนเล็กนะครับนี่ มา ฮอยซินซอสครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สำหรับฮอยซินซอส 1 ช้อนครับ นี่ น้ำมันหอย 1 ช้อน เต้าซี่นะครับ 1 ช้อน มาทำน้ำแป้งมันกันครับ แค่นี้เอง น้ำแป้งมันนะครับ สำหรับซอยเครื่องปรุงจับเนื้อถั่วแขกนะครับ เติมซอสฝาเขียวลงไปสักช้อนหนึ่งครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ นะ เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำแป้งลงไปครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็คนเข้ากัน ตอนนี้ก็จะเป็นซอสสำหรับผัดถั่วแขกมื้อนี้ กระเทียม ขิง พริกแดง หั่นสับ ครับ เตรียมครับ ครับ ใส่น้ำซอสครับ ใส่ไปครับ เรียบร้อยครับ ถั่วแขก